การใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจากประกันชีวิตในส่วนที่เป็น สองแสนหลังนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้เคยพูดไปแล้วว่าในส่วนของแสนแรกไปแล้วนะครับ คราวนี้ในส่วน สองแสนหลังมันมีเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับ หนึ่ง แผนประกันจะต้องเป็นแบบที่เป็นบำนาญลดหย่อนภาษีนะครับ ซึ่งหลายๆบริษัทก็อาจจะ ใช้ชื่อเรียกไม่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็สิทธิ์ตรงนี้สามารถเอาไปใช้สำหรับคนที่ไม่ไม่เคยมีประกัน หนึ่งแสนแรกแล้ว ก็จะเอาไปรวมใน หนึ่งแสนแรกด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งรวมแล้วก็ไม่เกิน สามแสนนะครับ อันนั้นแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเงื่อนไขอย่างอื่นอีกนะครับ เช่นว่ามันจะต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ แล้วก็ รวมกับกองทุน พวกขกบข กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แล้วก็พวกเกี่ยวกับ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ เอส เอส เอฟ นะครับ ซึ่งส่วนนี้เอามารวมกับ ของเราที่เป็นประกันชีวิตเนี่ย ได้ได้ไม่เกิน ห้าแสน นะครับ คราวนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเรามีรายได้ หนึ่งล้านนะครับ แผนประกันบำนาญลดหย่อนภาษีใช้สิทธิ์ได้สูงสุดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก็คือ ถ้าคิดเป็นรายได้คิดเป็นเบี้ยได้ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ถึงเราก็ใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้แค่แสนห้าจากหนึ่งรายได้ที่เรามี หนึ่งล้านนะครับ ถึงแม้เราจะได้สิทธิ์ถึง สองแสน ก็จริงอยู่นะครับถ้าสมมุติว่ารายได้ สองล้านนะครับ ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สามแสน สามแสน แต่เราใช้สิทธิ์ได้แค่ สองแสน นะครับ เพราะว่าเรามีแสนแรกแล้ว ยกเว้นที่บางท่านที่ซื้อประกันแล้ว สุขภาพอาจจะไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ทำประกันส่วนแสนแรกไม่ได้ ก็เอาสิทธิ์ตรงนี้ ไปใช้สิทธิ์ในแสนแรกก่อนก็ได้ แล้วก็มาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ รวมกันแล้วก็ไม่เกิน สามแสน นะครับ ดังนั้นตัวบำนาญลดหย่อนภาษีก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการ สำหรับท่านที่อยากจะเอาไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเพิ่มจากแสนแรกที่ตนเองมีอยู่นะครับ ก็มาทำตัวนี้เพิ่มขึ้นได้อีก สองแสน นะครับ วันนี้สวัสดีครับ